เอาบันเต้นบันเต้น บันเต้น เออ เออ เออบันเต้นเออ เออ เออบันเต้นใส่ตู้ใส่ตู้ เออ เออบันเต้นบันเต้น บันเต้นเออ เออ
เฟรมลงมาเต้นมาเฟรม
เออ เออบันเต้นบันเต้นเออ เออบันเต้นเออเออ เออ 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 เออเออบันเต้นบันเต้น บันเต้นว่ะ เออ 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 เออบันเต้นบันเต้น
หันหน้ามานี่เร็วนาย
เออ เออใส่ตื่นใส่ตื่นเออ เออยกแขนยกแขนยกแขนเออ เออยกแขนเออเต้นเต้นเต้นเออ เออ เออเต้นเต้นเออ เออ
เอาไปเต้นไปไปเต้นกันนอนกันไป
เออ เออ เอาบันเต้นบันเต้นแล้ว
เอาเต้น
เอาเต้นเต้นเออ เออเอาไปเต้นไปเต้น เออไปเต้น
เอาไปเต้น
ไปเต้น เออไปเต้นเออ เออ เออ เออมาเต้นเออ เออ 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 เออเออ เออมาเต้นมาเต้นเออ เออใส่ตู้ใส่ตู้เออ เออเออ เออบ้านใส่ตู้ใส่ตู้เออ เออ เออบ้านใส่ตู้ใส่ตู้เออ เออบ้านใส่ตู้ใส่ตู้เออ